ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับเนาะก็เป็นโค้ดเกม Blox Fruits นะครับเนาะหรือว่าเกม Roblox นะครับเนาะ map Blox Fruits เนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็จะมาแจกแบบฟรีๆนะครับเนาะมีโค้ดรีสแต็กมีโค้ดคูณ EXP มีโค้ดเงินนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามาครบเลยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คุณโค้ดนะครับเนาะไม่ใช่คุณโค้ดนะครับน้องๆก็คือโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดรีสแต็กนะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดเงินนะครับเนาะก็จะมีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่จริงก็จะมารีวิวโค้ดด้วยนะครับเนาะว่ายังมีโค้ดไหนที่ยังใส่ได้อยู่ สองพันยี่สิบสาม นะครับเนาะว่าโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะจะยังใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าโค้ดคูณ EXP นะครับจะยังใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะแล้วก็จะใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังใส่ได้อยู่นะครับสำหรับน้องๆมือมือใหม่นะครับเนาะหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่ยังไม่เคยใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็กิจกรรมของพี่ก็มีนะครับสำหรับกิจกรรมของพี่วันนี้นะครับน้องๆสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็มาทวงผลปีศาจจากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะแล้วก็กติกานะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะหนึ่งเลยกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสองเลยนะครับก็กลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะพร้อมชื่อเกมตัวเองนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าพี่จะติดต่อกลับไปนะครับเนาะถ้าเป็นคนโชคดีนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่แจกนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะแล้วก็มีผลปีศาจนะครับเนาะแล้วก็ก่อนอื่นเรามาดูผลหลักล้านกันดีกว่านะครับเนาะว่าวันนี้มีผลหลักล้านขายหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผลหลักล้านขายเยอะมากนะครับเนาะวันนี้ต้องมีอีกนะครับเนาะสำหรับผลหลักล้านนะครับเนาะเหลืออีกสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็จะรีแล้วนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าผลหลักล้านมีหรือเปล่าโอ้โหผลหลักล้านมีด้วยนะครับเนาะก็เป็นผลตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าวางขายในตอนนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นผลหลักล้านนะครับเนาะที่แบบว่าวางขายในตอนนี้นะครับก็สามารถมาจองมาซื้อได้นะครับเนาะอีกสิบเจ็ดนาทีก็จะรีแล้วนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ขอมาสุ่มนะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจตรงนี้สักหนึ่งทีละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับว่าวันนี้พี่จะได้ผลหลักล้านหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอผลหลักล้านสักหนึ่งผลละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผลหลักล้านต้องมาแล้วนะครับเนาะพี่สุ่มมาแล้วนะครับวงน้องโอ้โหพี่รู้เลยนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของผล diamond นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะได้ผล diamond มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะทิ้งละกันนะครับเนาะสำหรับผลเพชรนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ทิ้งละกันนะครับเนาะสำหรับผล diamond นะครับวงน้องก็ทิ้งในคาเฟ่นะครับเนาะน่าจะมีคนอยากได้อยู่นะครับเพราะว่ามือใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะก็คงอยากได้อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทิ้งละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่ทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะครับเนาะจัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆมาทุกคนเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับก็เป็นโค้ดตัวแรกนะครับเนาะอันนี้เป็นโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะที่ยังใส่ได้อยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถใส่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็ลองไปใส่ดูได้เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็ได้มาหนึ่งรีสแต็กนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับเนาะอยากได้โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับเนาะก็มีด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ให้ละกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับน้องๆก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็ จี เอ เอ็ม นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ E นะครับเนาะ อาร์ อาร์ โอ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็สามารถใส่ตามพี่หรือว่าพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเราก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะโค้ดหมดอายุนะครับเนาะก็มีเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็หมดอายุนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะมีหมดอายุไปแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่ได้นะครับเนาะก็รีบไปใส่แล้วนะครับเนาะนี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหมดอายุอีกแล้วนะครับน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้ก็หมดอายุนะครับเนาะแต่โค้ดตัวนี้ไม่หมดอายุนะครับน้องนี่นะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าหมดอายุแล้วนะครับน้อง <laughs> ก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็หมดอายุแล้วนะครับน้องหมดไปสามโค้ดแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดหมดอายุนะครับเนาะก็มีเยอะนะครับเนาะแล้วก็โค้ดยังที่ยังไม่หมดอายุนะครับเนาะก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับยังไม่หมดอายุนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับน้องก็ยังไม่หมดอายุแน่นอนนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะยังไม่หมดอายุนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ยังไม่ได้หมดอายุนะครับน้องก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี คูณสองเหมือนกันนะครับเนาะสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับน้องนี่นะครับเนาะสามารถใส่ได้ปกติเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยใส่นะครับเนาะส่วนคนที่เคยใส่แล้วนะครับก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากใส่โค้ดนะครับเนาะก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนละกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวไหนใส่ได้โค้ดตัวไหนยังใส่ไม่ได้นั่นเองครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็หลายคนถามมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกรหัสนะครับเนาะพี่แจกแน่นอนนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสนะครับเนาะถ้ามีคนติดตามสามแสนคนติดตามนะครับเนาะพี่จะแจกแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่แจกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับหลายคนขอโค้ดมานะครับเนาะว่าอยากได้โค้ดเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับเนาะพี่กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ทำการมาแจกให้แบบฟรีๆละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองโค้ดเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับน้อง ก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่ทำมาให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะครับเนาะตอนนี้พี่ก็กำลังแจกอยู่นะครับเนาะก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับตามที่พี่พิมพ์อยู่นะครับเนาะสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับแต่คนไหนขี้เกียจนะครับเนาะอยู่ใต้คอมเมนต์มีอยู่นะครับน้องหรือว่าใต้คลิปนี้นะครับเนาะพี่จะทิ้งไว้อยู่นะครับสามารถลงไป copy ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มารีนะครับเนาะในส่วนของโค้ดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะว่ายังมีโค้ดตัวไหนนะครับที่ยังใส่ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการเช็คโค้ดไปในตัวเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ายังมีโค้ดตัวไหนใส่ได้อยู่นะครับเนาะหรือว่าอยากเอาไปให้เพื่อนนะครับเนาะที่เพิ่งหัดเล่นใหม่หรือว่าสำหรับคนไหนนะครับเนาะที่ยังไม่เคยใส่นะครับเนาะก็สามารถไปใส่ได้นะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่ข้อดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะข้อเสียก็คือสามารถใส่ได้ครั้งเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับเนาะสามารถไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะกดใส่ไปแล้วนะครับน้องก็จะได้เงินนะครับเนาะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะได้แค่สองเบลีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะได้โคตรน้อยเลยนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถไปใส่กันได้นะครับน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดเงินเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ดเงินนะครับน้องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดเงินแต่ก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ารับจากเกมนะครับเนาะจะได้น้อยมากนะครับแต่ถ้ารับนะครับเนาะในส่วนของ พี่แจกเองนะครับเนาะก็คือจะได้เยอะนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงินนะครับเนาะนี่นะครับก็มีนะครับแล้วก็โค้ดรีสแต็กนะครับเนาะแล้วก็โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็ตามนี้นะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะจะอยู่ที่ยี่สิบนาทีนะครับเนาะก็ รวมๆแล้วนะครับเนาะประมาณหกชั่วโมงนะครับเนาะสามารถฟาร์มกันได้แบบยาวๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ที่เท่ๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นานๆนะครับเนาะก็มาเอาจากช่องพี่เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่กำลังแจกอยู่นะครับน้องๆก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้รับกันเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็บางคนก็ใส่ไปแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ได้อยู่นะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะโค้ดนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็ถือว่ามีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่จะใส่ให้ดูคร่าวๆละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเพราะว่าหลายๆโค้ดนะครับก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็ยกตัวอย่างโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใส่ได้อยู่นะครับน้องๆก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโค้ดนี้จะเป็นโค้ดสุดท้ายละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้มากกว่านี้นะครับเนาะก็อยู่ใต้คลิปพี่นะครับสามารถลงไปเอาได้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าใส่ทั้งหมดนะครับเนาะอาจจะยาวเกินไปนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดดีๆอยากได้โค้ด นะครับที่คูณ เอ็กซ์ พี นะครับอยากได้โค้ดรีสแต็กนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถนะครับเนาะไปทำกันได้นะครับหรือว่าไปใส่กันได้นะครับเนาะก็ดูคลิปพี่แล้วก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะขอกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับน้องๆคนละหนึ่งทีแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย